صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ วันนี้รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา จะให้พี่น้องได้มาร่วมคิดกัน ผมพูดแล้วพี่น้องก็คิดต่อ แปลว่าเราคิดร่วมกันนะพี่น้อง คิดในเรื่องของการทำความดี นะครับคิดดีแล้วก็ทำดีไม่ผิดหวัง ถ้าคิดดีทำดีตรงนั้นเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้พี่น้องตั้งใจนะ ชีวิตของเราให้สัญญากับตัวเองให้สัตยาบันต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าต่อไปนี้ชีวิตของเรา จะคิดดีทำดี เบื้องหลังจากการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เราทำสองอย่างเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย บรรลุถึงความประสงค์อันยิ่งใหญ่นั่นก็คือดูคูลุนญันนะห์ ได้เข้าสวรรค์ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คิดดีทำดี พี่น้องครับ <coughs> มันมีอยู่ประโยคหนึ่งที่อุลามะอธิบายอย่างนี้ อินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละลายุค็อยยิบุ มันอักบะละอะลัยฮิวะลาซิมะอิบาดะตะฮูวะตออะตะฮู มาคิดร่วมกันนะแล้วก็คิดดีทำดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จะไม่ให้ความผิดหวัง เกิดขึ้นแก่ผู้ที่ หันเข้าหาพระองค์ และ หันมาทำความดีอย่างต่อเนื่องเพื่อพระองค์ อัลลอฮ์ไม่ให้คนเหล่านี้ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วพื้นฐานแห่งความสุขของชีวิต ก็อยู่ด้วยจุดนี้แหละ จุดที่เรียกว่าคนคนหนึ่งหันเข้าหาอัลลอฮ์ภายหลังจากที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้ว ภายหลังจากที่เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์แล้วหันเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยการคิดดีทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพื้นฐานแห่งความสุขของชีวิตที่จะได้รับมันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ไง อัลลอฮ์ตรัสว่ามันอามิลซอลิฮัน มินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุน ฟะละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ ใครก็ตาม ที่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง ที่เขาได้ทำความดีวะฮุวะมุมินุนทำความดีโดยมีจิตใจที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ มีจิตใจที่อีมานศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง อัลลอฮ์บอกว่า พระองค์จะทำให้คนคนนี้มีความสุขในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยา มีความสุขพี่น้อง โดยเหตุนี้และประโยคตรงนี้ที่บรรดาอุลามะได้อธิบายเอาไว้บอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ให้ความผิดหวัง เกิดขึ้นแก่ผู้ที่หันเข้าหาพระองค์ด้วยการทำความดีเพื่อพระองค์ พี่น้องเชื่ออัลลอฮ์ไหมพี่น้อง พี่น้องต้องเชื่ออัลลอฮ์นะ อยากมีความสุขไหมในชีวิตแห่งโลกดุนยานี้ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนต้องตอบผม หรือบางคนก็อาจจะตอบผมดังๆที่บ้านในขณะที่ฟังรายการตรงนี้อยู่ก็คือฉันอยากมีความสุข ผมถามว่าพี่น้องอยากมีความสุขไหมทุกคนบอกใช่อยากมีความสุข อ้าว ถ้าอยากมีความสุขแล้ว ไม่เชื่ออัลลอฮ์เหรอ อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวที่จะให้ความสุขแก่การดำเนินชีวิตของเราได้ อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวที่จะไม่ให้ความผิดหวังใดๆเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มุ่งเข้าสู่พระองค์ด้วยการทำดี เพราะฉะนั้นผมจึงบอกตั้งแต่ตอนต้นไงล่ะว่า ชีวิตของเรานั้นพี่น้อง หลังจากอีหม่านต่ออัลลอฮ์แล้วทำสองอย่างคิดดีและก็ทำดีแล้วก็เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดดีแล้วก็ทำดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีเนี่ยแนะนำเหลือเกิน พออ่านคำสอนอ่านคำ คำอะไรล่ะคำวะซียะห์คำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยอัลลอฮ์มันชื่นใจพี่น้อง ท่ามกลางที่เราหันเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยการคิดดีคำดีแล้วเนี่ยท่านนบีบอกว่าตอนที่มีความสุขเนี่ยต้องทำสิ่งนี้ให้มากที่สุด แล้วในขณะที่ชีวิตพบกับความทุกข์ อัลลอฮ์จะรีบเร่ง จัดการปัญหาต่างๆในชีวิตให้จบลงด้วยความรวดเร็ว ตอนมีความสุขเนี่ยพี่น้องเราทำอะไร เนี่ยตอนเนี้ย ที่ฟังรายการอยู่เนี่ยหันไปดูซิโอ้เรายังย่างร่างกายแข็งแรง เรายังพอแสวงหาริสกีของอัลลอฮ์ได้ทรัพย์สินในธนาคารก็ยังพอมีบ้างยังมียังมีอะไรอะไรอีกหลายอย่างที่เราสุขสบายอ่ะ อาจจะมีความทุกข์อยู่บ้างแต่ว่าสุขสบายมันมากกว่าไอ้ตรงที่เราสุขสบายเนี่ยเราทำตัวอย่างไรในตอนนี้ ดูหะดีษบทหนึ่งนะพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านนบีกล่าวกับท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสว่า ตะอัรรฟอิลัลลอฮิฟิรรคา ยะอริฟกะฟิชชิดดะห์ อันนี้เป็นฐานสำคัญเลยนะ ในขณะที่เรายังมีชีวิตที่ที่เราสุขสบายยังสบายสบายอยู่ยังร่างกายแข็งแรงแรงอยู่ยังยกแขนยกขาได้เนี่ยนะ ต้อง เข้าหาอัลลอฮ์ ต้องรู้จักอัลลอฮ์ในยามที่เรามีความสุข แล้วอัลลอฮ์จะรู้จักท่านในขณะที่ความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน เอ๊ะแปลว่าอะไรรู้จักอัลลอฮ์ ไม่ใช่รู้เฉยๆว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้านะคำว่ารู้จักอัลลอฮ์ในยามที่เรามีความสุขหมายความว่า อัดดุอา วะซิกร วะกัสรติลอิบาดะห์ หมายความว่าด้วยการวิงวอนขอดุอาเยอะๆในยามที่ชีวิตมีความสุข วะซิกรด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆในยามที่มีความสุข วะกัสรติลอิบาดะห์อะไรที่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ละหมาดตะฮัจญุดถือศีลอดสุนัตบริจาคช่วยเหลือคนยากคนจน อิบาดะห์ประเภทเนี้ยพยายามทำให้มากๆ ทุกอย่างที่เป็นอิบาดะห์ที่เราสามารถจะทำได้เอาที่เราสามารถทำได้นะ เห็นคนอื่นเขาบริจาคกันเป็นแสนๆเป็นหมื่นๆโอ้ทำไม่ได้เอ้า ห้าบาทได้ไหมสิบบาทได้ไหม ทำให้มันเยอะๆในเรื่องของอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในยามที่ชีวิตของเรายังมีความสุข ทำ เช่นฟังรายการตรงนี้จบแล้วตั้งใจจะบริจาคสักสิบบาท เนี่ยเดี๋ยวนี้ทาง White Channel เนี่ยเขามีกระปุกสีขาว ทุกบาททุกสตังค์เพื่อช่วยเหลือ การจัดทำสถานีโทรทัศน์ White Channel ก็มีพี่น้องหลายๆคนเอากระปุกสีขาวๆเนี่ยไปตั้งไว้ที่บ้าน นะ ดูรายการแล้วอัลลอฮ์ชอบใจจริงๆเลย ดีมากๆก็บริจาคสักห้าบาทบริจาคสักสิบบาท วันแล้ววันเล่าพอครบปีหรืออาจจะได้ห้าหกเดือนโอ้มันเต็มกระปุกแล้ว กระปุกขนาดนั้นนะพี่น้องบางทีมีเป็นพันบาทนะ หลายร้อยบาทนะ ก็ได้ทำบุญไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยามสุขอย่าลืมอัลลอฮ์ ในขณะที่เรายังมีความสุขมีแรงในการเดินเหินไปไหนได้สายตายังมองเห็นหูยังได้ยิน ต้องต้องรู้จักอัลลอฮ์ คำว่ารู้จักอัลลอฮ์บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ซิกรุลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์ อ่านกุรอาน วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆเยี่ยมเยียนคนจนบริจาคให้แก่คนจน ทุกอย่างที่เป็นความดีเนี่ยนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เราทุ่มเทให้มากในในระหว่างที่ชีวิตกำลังมีความสุข ในระหว่างที่ชีวิตยังไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยทุ่มเททำให้มาก พอชีวิตพบกับปัญหาปั๊บอัลลอฮ์ยะริฟกะฟิชิดดะ อัลลอฮ์จะรู้จักท่าน ในการที่ท่านกำลังตกอยู่ในความทุกข์ร้อน แน่นอนอย่างยิ่งในความทุกข์ร้อนเนี่ยพี่น้องเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุ ใช่ไหม เอ่อทรัพย์สินถูกขโมย นะ ลูกๆนะครับสำมะเลเทเมาสามีไม่เอาศาสนาไอ้ความชิดดะหมายถึงว่าความทุกข์ร้อนต่างๆในชีวิตเนี่ยที่มันเกิดขึ้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันจบลงเร็วอันเนื่องมาจากยามที่เราสุขสบายนั้นเรานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรารู้จักอัลลอฮ์ด้วยการทุ่มเทคิดแล้วก็ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆ ผมเคยสอนคู่บ่าวสาวในวันที่กล่าวคุตบะห์นิกาเนี่ยสอนอย่างนี้ คู่บ่าวสาวเนี่ย หลังจากที่ได้แต่งงานกัน ใช้ชีวิตของคู่ฉันสามีภรรยาหลังจากผ่านพิธีนิกาไปแล้ว วิธีที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขได้เนี่ย คุณสองคนเนี่ยต้องวางแผน ทำในสิ่งที่เป็นความดีมากๆโดยเฉพาะ ช่วงข้าวใหม่ปลามัน พี่น้องรู้ใช่ไหมช่วงข้าวใหม่ปลามันโอ้แต่งงานแรกๆเดือนสองเดือนแรกโอ้มีความสุขจริงๆ อยู่ที่ทำงานก็มองนาฬิกามองแล้วมองอีกโอ้อีกสองชั่วโมงจะเลิกงานแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงจะเลิกงานแล้วพอเลิกงานปั๊บก็ออกงานตรงเวลาเลยกลับมาบ้านตรงเวลาเห็นภรรยาอยู่กับบ้านอัลฮัมดุลิลลาห์มันดีใจมันสุขใจจริงๆยามสุขตรงนั้นนั่นแหละพี่น้องนบีสอนเอาไว้ว่าทุ่มเทเลย ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์มากๆจะมีสักกี่คู่พี่น้อง ที่คิดวางแผนทำความดีหลังจากที่ได้ผ่านพิธีแต่งงานใหม่ๆยังอยู่ในช่วงเวลาแห่งข้าวใหม่ปลามันจะมีคู่รักสักกี่คู่ที่คิดทำอย่างนี้เนี่ย จะมีคู่รักกันสักกี่คู่ที่นัดกันว่าเออกลางคืนยามดึกๆนะก่อนซุโบฮ์สักชั่วโมงหนึ่งนะบางจ๋านะคืนนี้เราขึ้นละหมาดกันดีกว่า หรือบางบอกกับภรรยาว่าเธอจ๋าคืนนี้เราขึ้นละหมาดกันดีกว่าขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยก็ละหมาดตะฮัจญุดร่วมกัน เพราะนบีกำชับในวิธีที่จะทำให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราเร็วที่สุดในยามเกิดความทุกข์ร้อนแห่งโลกดุนยานี้ ที่ผ่านมาในตอนมีความสุขต้อง ทำในสิ่งที่เป็นการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการทำความดีนั่นแหละพี่น้อง วางแผนกันให้ดี แม้นี่หลายต่อหลายคู่เวลาแต่งงานกันแล้ววางแผนอะไรอะพี่น้อง วางแผนไปฮันนีมูนไปที่ไหน จนหน่อยก็ไปเชียงใหม่ ไปนู่นภูเก็ต ไปที่ไหนไปกระบี่ไปเที่ยวทะเลไปเกาะพีพีอะไรต่างๆนะไปกันทิ้งสิบห้าวัน ไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเผลอๆไม่ได้ละหมาดด้วย เผลอๆไม่นึกถึงอัลลอฮ์เลย เผลอๆเจ้าสาวไม่คุมฮิญาบด้วย เผลอๆมีมีเรื่องน้ำเมาจิบด้วย เผลอๆมีดนตรีฟังด้วยอัลลอฮ์ยามมีความสุขเราทำชั่วเพื่ออัลลอฮ์ทำชั่วต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วในขณะที่ชีวิตพบกับความทุกข์ อัลลอฮ์จะรีบเร่งช่วยเหลือเราได้ยังไงเพราะท่านนบีบอกถึงสิ่งที่อัลลอฮ์จะปฏิบัติกับชีวิตของเราต้องลึกต้องอะไรนะต้องนึกถึงพระองค์ต้องทำความดีเพื่อพระองค์ในยามสุขยามทุกข์อัลลอฮ์จะปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากตัวของเราด้วยความรวดเร็วอัลลอฮ์จะรู้จักเราในยามที่เกิดความทุกข์ร้อนไม่มีสตังค์ก็ทำได้ในเรื่องของความดีซิกรุลลอฮ์ขอดุอาหวังในความเมตตาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้แก่คนที่ตายไปแล้วทำได้หมดเลย ให้รู้จักอัลลอฮ์ตลอดเวลาในยามที่เรามีความสุขยามเกิดทุกข์อัลลอฮ์ก็จะได้ปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนตรงนั้นออกไปจากชีวิตของเราด้วยความรวดเร็วนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
اعتبر. نحمد الله وحده إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة.
อุมเราะห์ที่เน้นอิบาดะห์ อุมเราะห์ที่เน้นความเข้าใจ
ผู้ใดอ่านถึงอายะแรก บางรายงานบอกว่า
นี่แหละครับเขาอุฮุดนะครับ ลูกใหญ่มาก
อุมเราะห์ที่เน้นความเป็นพี่น้อง
พี่น้องอย่ามาเรียนรู้เรื่องวัตถุมากกว่าที่จะเรียนรู้นบีสอนอะไรกันเรา
حبلة متين لا يندثر.
กลุ่มอัตตาอิบูนร่วมกับ สหกรณ์อิสลามอามานะห์และ White Channel ขอเชิญชวนทุกท่านออกเดินทางแสวงหาอุมเราะห์อันบริสุทธิ์ร่วมกันกับเรา เพียงท่านละ หกหมื่นห้าพัน บาท บินตรงจากสุวรรณภูมิสู่นครมะดีนะห์กับสายการบินเอมิเรตส์ รับจำนวนจำกัด ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเชคริดออะห์มัดซะมะดี จะมาติวเข้มก่อนการเดินทาง เติมข้อมูลศาสนาและให้คำปรึกษากับทุกท่านตลอด สิบแปด วัน ณ แผ่นดินฮารอม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เชกเช่นที่มีฮัจญ์ที่มับรูรก็จะต้องมีอุมเราะห์ที่มับรูเราะห์ คือฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับและตอบแทนผู้ศรัทธาอุมเราะห์ที่อัลลอฮ์ตอบรับและตอบแทนผู้ศรัทธาจะต้องมีเงื่อนไขสามประการสำคัญนะครับในยุคปัจจุบันนี้เรื่องแรกก็คือการทำพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาสองให้มี รสชาติแล้วก็มีความซาบซึ้งในการทำอุมเราะห์และฮัจญ์อันที่สามนี่ก็คือการที่มีพรรคพวกมีทีมงานมีบุคคล คอยประคับประคองให้การทำฮัจญ์และอุมเราะห์ของเราเป็นการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ที่ถูกต้องกลุ่มอัตตะอิบูนสหกรณ์อิสลามอามานะห์และ White Channel นะครับจะเป็นผู้อาสาให้การทำอุมเราะห์ของท่านเป็นการทำอุมเราะห์ที่มับรูเราะห์อินชาอัลลอฮ์เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านมาทำอุมเราะห์ด้วยกันครับ
พิเศษ ส่วนลดสำหรับสมาชิก White Channel สมัครวันนี้ใช้สิทธิ์ได้เลย รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่าย บริจาคให้ White Channel และองค์กรทำงานศาสนา ร่วมทำอุมเราะห์อย่างคุ้มค่ากับพวกเรา ให้ใจและกายของท่านเดินทางออกไปเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ และทรัพย์ของท่านก็จ่ายไปเพื่อศาสนาของพระองค์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณดิษตอเล็บ โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก
กี่ครั้งแล้วที่ท่านนบีมุฮัมมัดต้องถูกหมิ่นเกียรติ กี่ครั้งแล้วที่สัจธรรมอันบริสุทธิ์ต้องถูกจับจ้วง แปดเปื้อนจากเหล่าผู้อธรรมที่จงเกลียดจงชังท่านนบีไม่ว่าจะเป็นบทความโจมตีการ์ตูนล้อเลียนบทเพลงด่าทอหนังสือบิดเบือนและล่าสุดกับภาพยนตร์ที่ตั้งใจดูหมิ่นท่านอย่างรุนแรงและปลุกกระแสแห่งการต่อต้านในหมู่พี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาไปทั่วทุกมุมโลก แต่เพื่อเป็นการตอบโต้ด้วยสิ่งที่ดีกว่าตามหลักการอิสลามทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติและสถานีโทรทัศน์ White Channel จึงเริ่มต้นโครงการผลิตภาพยนตร์เพื่อเทิดเกียรติท่านนบีขึ้นซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ฮาลาลถูกหลักการศาสนาแต่ยังคงรักษาศิลปะแห่งภาพยนตร์เอาไว้ได้อย่างไม่เสียอรรถรสเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือนำเสนอหลักธรรมคำสั่งสอนที่ถูกต้องจากท่านนบีผู้เป็นแบบอย่างแห่งมวลมนุษย์ให้ประจักษ์ต่อสายตาผู้ชมทั่วโลก และนี่คงเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญของวงการสื่อมุสลิมไทยในการเป็นกระบอกเสียงประกาศก้องสัจธรรมเพราะเราตระหนักว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผู้ซึ่งหัวใจมีโรคจะใช้สื่อเพื่อให้ร้ายต่อท่านนบีร่วมเป็นส่วนหนึ่งในก้าวเล็กๆที่สำคัญนี้ไปด้วยกันกับอามีนภาพยนตร์เทิดเกียรติศาสนทูตมุฮัมมัดมีนาคมและเมษายนนี้อินชาอัลลอฮ์
Mengikut kajian di peringkat dunia tentang program televisyen, didapati enam puluh empat peratus daripada isinya ada kaitan dengan seksual. Isinya semakin runtuh kerana tidak bermoral, mengajak ke arah pembaziran. Gambar keganasan semakin ditiru.
Kami adalah stesen televisyen warna putih yang ada ideologi dan bermatlamat untuk memukakan isi-isi mengikut ajaran Islam yang membina dalam bentuk baru yang berseni untuk seluruh ahli keluarga. Y Channel mengeluarkan berbagai agenda berpunca daripada peluang yang diberi oleh saudara yang menyokong kita melalui pendermawaan.
กล่าวตามผมง่ายๆนะครับภาษาไทยก็ได้ครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่ต้องเคารพสักการะภักดี
ที่ต้องเคารพสักการะภักดี
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
และท่านนบีมุฮัมมัด
และท่านนบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของพระองค์
เป็นศาสนทูตของพระองค์
มาร่วมเป็นหุ้นส่วนความดี
เพื่อสร้างความหวัง
และการเปลี่ยนแปลงสังคม
ไปกับพวกเรา
Marilah derma bersama untuk Y Channel. Akaun Islam Bank kosong dua sembilan enam kosong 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 tiga dua sembilan. บริษัท ที เอ็น ดี Multimedia จำกัด สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ Akaun กรุงไทยแบงก์ kosong tiga kosong kosong dua dua kosong dua tiga lima บริษัท ที เอ็น ดี Multimedia จำกัด สาขาราชเทวี Selepas anda transfer duit, berhubung kami kosong lapan lima kosong sembilan sembilan dua lapan lima sembilan kosong lapan lima kosong lima sembilan kosong dua enam kosong.
หลายคนสงสัยนะครับว่าภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นภาพยนตร์ที่มีแสดงนบีแสดงซอฮาบะห์หรืออันนี้พี่น้องสบายใจได้เลยนะครับภาพยนตร์นี้ไม่เกี่ยวกับการแสดงด้านประวัติศาสตร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือซอฮาบะห์ไม่มีใครแสดงนบีไม่มีใครแสดงซอฮาบะห์นะครับเป็นบทที่ถูกเขียนเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน แต่เราได้แสดงบทบาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้เสียชีวิตเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วแต่คำสั่งสอนของท่านที่ยังถูกนำมาใช้ในโลกปัจจุบันนี้ในสังคมโลกขณะนี้นะครับมีอิทธิพลมีบทบาทในการแก้ไขปัญหามากมายในสังคม
White Channel ที วี สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกช่องทางหนึ่งในการรับชมและติดตาม รับชม White Channel แบบสดๆ ดูได้ทั้งทางเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา ผังรายการ White Channel ผังการออกอากาศในแต่ละวัน ชมย้อนหลัง รับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่ White Member เป็นส่วนหนึ่งของ White Channel ด้วยการสมัครสมาชิกในรูปแบบต่างๆ แผนที่ White Channel ข้อมูลติดต่อและฝากข้อความถึงทีมงานฝ่ายต่างๆ รับชมผ่านมือถือบนมือถือสมาร์ทโฟนก็สามารถรับชมได้ทั้งทางเว็บไซต์และ YouTube รับชมผ่านแท็บเล็ต บนแท็บเล็ตต่างๆก็สามารถรับชมได้ทั้งทางเว็บไซต์และ YouTube White Channel ที วี ที่เดียวเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกช่วยไว้ ผังรายการ ชมรายการสด ชมรายการย้อนหลัง ติดต่อสอบถามกับไว้ ดูไว้ผ่าน YouTube ตามติดไว้บน Twitter ตามติดไว้บน Facebook รับชมรายการย้อนหลังของไว้ในช่อง YouTube ติดต่อไว้ Channel โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า หรือ info at white channel dot tv
มาแล้วโอกาสดีๆที่คุณต้องรีบคว้า ดี วี ดี ลดราคาแบบ super sale super promotion ลดกันไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นชีตบายินุนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ เก้าสิบ บาท สารคดีสัญญาณวันสิ้นโลก โรคมืด special นรก My Passport ห้าประการเสี่ยงสู่นรกจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท รุกยะขับไล่ชัยตอน สอนน้องท่องดูอา The Movie จาก สองร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สารคดีละหมาดเหมือนนบี ชีวิตหลังความตาย จุดพบนบี สวรรค์อันยันนะ จาก สองร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ละครสอนคนรักแท้เกิดที่บ้านจาก สามร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ สองร้อยสิบ บาท สนใจติดต่อไว้ช็อป โทรเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า ห้า
ตลอดเวลา ทั้งวันและคืน ใจยึดยืนสร้างความดีกับที่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิมที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีกจำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่งบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่ เพราะคำว่าบริการ คือการดูแล และเพราะการดูแล เราจึงมีโอกาสแบ่งปัน บริษัทสกัด เอเนจี หนึ่งสี่สามห้า จำกัดปตท.ปลัด เราดูแลแบ่งปันด้วยศรัทธา
ศูนย์ยาโกลกร้านยาขายส่งสำหรับร้านยาและคลินิกบริการส่งทั่วประเทศและมีหน่วยรถบริการส่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ติดต่อ เฟซบุ๊ก ไลน์ ศูนย์ยาโกลกโทร ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า สาม สอง หก แปด สาม ใช้อิสลามในทุกการงานเพื่อสร้างโลกที่สันติสุข
พักผ่อนอย่างมีสไตล์ อบอุ่นใจเหมือนได้อยู่บ้าน เชิญที่โรงแรมรีเจนท์ลอดจ์ลำปาง โทร ศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สาม หก หนึ่ง
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.